สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะวันนี้ผมต้องไบเทคครับนั่งอยู่งานสามโก้นะครับนะฮะวันนี้พามาเบิ้งลูกของมาริโอนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับนะตัวนี้นี่ครับนะสุดยอดอีกตัวหนึ่งเลยนะอนาคตนี่คือแม่บอกนะนางงามล่ารางวัลนะของฟาร์มลุงโรจน์ใช่ไหมครับนะ
ครับรุ่งโรจน์ฟาร์มครับหนองจอกมีนบุรี
ลุงโรจน์ฟาร์มนะหนองจอกนะครับนะฮะมีนบุรีนะครับนะฮะ นะตัวนี้เป็นลูกของมาริโอเนาะชื่ออะไรนะครับ
มาริโอครับชื่อลิลลี่ครับผม
ลิลลี่นะครับนะฮะเบิ้งครับพี่น้องครับนะฮะ ลิลลี่เบิ้งใบครับโบ๊ทชัดเจนนะครับโบ๊ทลึกนะฮะโบ๊ทชัดเจนนะครับนะฮะ แม่นี่เป็นลูกของ
แม่เป็นลูกของแดงกาฬสินธุ์ครับ
แดงกาฬสินธุ์ได้กี่วันแล้วครับตัวนี้กี่เดือนละ
หนึ่งเดือนกับ สิบแปดวันครับ
หนึ่งเดือนสิบแปดวันนะไปได้อีกเยอะพัฒนาการมาดีมากนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับนะฮะ
ไปได้เยอะ เอาตาบังกล้องลูกอะนั่นยืนนี้เอ
หนึ่งเดือนนะครับนะฮะ เดือนกว่านี่เจ้าของฟาร์มมาแล้ว
อ เจ้าของฟาร์มครับเจ้าของฟาร์ม
นะฮะ เจ้าของฟาร์มตัวจริงมาแล้วนะฮะเจ้าของฟาร์มตัวจริงมาแล้วนี่เลยนะครับนะฮะ
นี่ลิลลี่ลูก
นะลินลี่นะครับนะฮะเจ้าของฟาร์มตัวจริงนะครับมาแล้วนะครับนะฮะ ผมอยู่พักอยู่แถวๆร่มเกล้า
อ๋อใกล้ๆกันครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวขอไปเยี่ยมชมฟาร์ม
ครับได้เลยพี่ได้เลยเดี๋ยวเอาน้ำบัตรไปพี่
นะ ได้ได้นะครับนะอยู่ร่มเกล้านิดเดียวเองวิ่งไม่ถึงกี่นาทีก็ถึงละ
ครับ สิบนาที
สิบนาทีถึงนะฮะอยู่เคหะร่มเกล้าเลย
อ๋อใกล้ๆกันครับ
ครับ นะลิลลี่นะพี่น้องครับนะตัวนี้นะฮะอนาคตนะนางงามล่าถ้วยรางวัลนะครับนะ
ครับ
วันนี้มาได้อันดับสามเนาะ
ได้อันดับสามครับเรายังไม่สมบูรณ์ครับ
นะได้อันดับสาม สนามแรก <laughs> สนามแรกถ้ามีคนสนใจอยากจะเข้าไปเยี่ยมชมฟาร์มเยี่ยมชมลิลลี่มีเบอร์ติดต่อไหมครับนะฮะ
ยินดีครับ ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
มีเบอร์ไหมครับผม ครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าครับ
ครับ
สามหกเก้าสี่
อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วอีกเบอร์นะครับศูนย์แปดหกครับ
ครับ ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
เก้าหก หกเก้าหกเจ็ดครับ
โอเคครับนะฮะก็ฝากตามฝากติดตามลิลลี่นะครับนะฮะนะของลุงโลดฟาร์มนะฮะ
ครับลิลลี่ ครับ
ตัวนี้อนาคตนะนางงามล่ารางวัลนะครับนะที่สำคัญนะอยู่ฟาร์มนี่นะครับมีสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับก็คือลักสยามเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพาเบิ้งลักสยามพี่น้องครับนะฮะมีน้ำเชื้อยังครับลักสยาม
รักสยามมีน้ำเชื้อแล้วครับ
ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละสี่พันครับสิบแถมสองครับผม
โอเคเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูลักสยามก่อนนะครับนะ
ได้
นะครับพี่น้องครับนี่ครับนะลักสยามนะครับนะลักสยาม นะครับว้าวโถนะถึงไงถึงงามพี่น้องครับนะสำหรับลักสยามนะครับนะฮะ ในนะฮะ สวยงามนะครับนะสำหรับลักสยาม นะฮะ ลักสยามนะฟาร์มลุ่งโลดนะครับนะฮะ ลักสยามฟาร์มลุ่งโลดนะครับนะฮะ กรุงเทพนะฮะ ตามนี้เลยครับพี่น้องครับมีน้ำเชื่อบริการแล้วนะครับนะฮะสำหรับลักสยาม นะครับนะสุดยอดนะครับนะสุดยอด พ่อพันธุ์ นะฮะขวัญใจสายหูอินดูบราซิลนะครับนะเบิ้งขับใบโบ๊ทชัดเจนใหญ่มากนะพ่อพันธุ์ล่างยักษ์นะครับ พ่อพันธุ์ล่างยักษ์นะ สำหรับลักสยามนะครับ โอ้ใหญ่มากนะครับ โอเคครับพี่น้องครับนะพบกันตอนนี้ก็นะครับสวัสดีครับ